ฝ่ายแดงขวัญนิรันดร์ดาบรันสารคามครับลูกศิษย์ของร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลครับอดีตที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ครับประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานแล้วก็เป็นนายกสมาคม กีฬามวยภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยครับส่วนน้ำเงินครับทางด้านของเพชรพลังชัยบางกอกอะไหล่ยนต์ก็เป็นลูกศิษย์ของเสี่ยโจ้บางกอกอะไหล่ยนต์ครับวัดกันอีกครั้งครับยกที่3
เดินเร็วขึ้นเลยครับเกมของเพชรพลังชัยครับ เดินช้าโดนถีบหมดนะครับโดนติดเบรกหมดนะครับ
เอาละครับ
วงในก็ต่างคนต่างตีครับ
ดูว่าเริ่มจะปล้ำในล็อกได้สวยๆเหมือนกันเพชรพลังชัยแต่ขวัญนิรันดร์นี่ก็ไม่ยอมนะครับเอาละครับแข้งซ้ายนำไปก่อนซ้ายสวยๆ2ดอกแล้วก็ปล้ำในดูจังหวะการล็อกนะครับโอ้โหแต่มาโดนไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับขวัญนิรันดร์นี่ครบเครื่องจริงๆครับ
ด้วยรูปร่างสรีระแหละครับทำให้ความอึดอัดความกดดันความกังวลครับข้ามฝั่งไปอยู่ที่ทางด้านของเพชรพลังชัยอุ้ยศอกขวาขวัญนิรันดร์ครับสับศอกขวาแล้วเสียบซ้ายเอ้ามีสะดุ้งมีตัวแข็งต้องก่อนล็อกไว้ก่อนหักทิ้งลงไปครับเอ้าดูครับ สีหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วด้วยครับทางด้านของเพชรพลังชัยแต่ว่ายังเดินอยู่
ใหญ่แล้วก็หลากหลายเหลือเกินครับส่วนเพชรพลังชัยนี่ ประเภทแรกเรียกพี่อยู่แล้วครับไม่มียอมไม่มีถอยครับ สงครามข่าววงในครับเสียบยัดไส้เข้าไปด้วยซ้าย
เอาละ เสียบเข้าไปเอา
โอ้โหแล้วก็โดนคืนเหมือนกันครับ ขวัญนิรันดร์ตีขวาครับ
ตีจิก ตีจิก ตีเสียบดู ขยับต่อครับเพชรพลังชัย ศอกซ้ายของขวัญนิรันดร์มีเปิดทางตลอดเอาดูในครับล็อกได้ดีเพชรพลังชัย ทำได้ต่อเนื่องไหมขวัญนิรันดร์พยายามขวางครับเอานวมอุดจมูกหายใจออกไหมนั่นคุณเอก โอ้นี่ครับเทคนิคครับ จังหวะปั้มรัดฟัดกันไปก็เอานวมแตะจมูกไว้นี่ครับให้หายใจไม่ถนัดครับเลย
เอานะครับก็เป็นเทคนิคเนี่ยครับของแต่ละคนแต่ว่าดูจังหวะการล็อกลูกนี้นะครับ จังหวะล็อกไหนนี่เริ่มจะเห็นกันแล้วนะครับยกนี้ดูจังหวะการจับก็จับได้ดีด้วยนะครับโอ้เพชรพลังชัยแต่ยังทำได้ไม่ต่อเนื่องเอาเริ่มจะแทงได้สวยๆ
อ้าวอ้าวอ้าว โอ้ย
ดูจังหวะการล็อกนะครับการไล่แขนสู้กันวงในนี่ถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับเริ่มจะแรงขึ้นมาด้วยนะครับเพชรพลังชัย
โอ้โหเพชรพลังชัยครับโชว์วงในยกนี้นี่ต้องบอกว่าได้ลุ้นได้เชียร์แล้วก็ได้เฮครับอ่ะไล่หลังขึ้นมาติดๆแล้วครับแบบนี้ครับอย่ายุบอย่าย่นครับทางด้านของขวัญนิรันดร์ครับแต่ก็ตรงนี้ก็ถือว่ายังตั้งรับได้เหนียวแน่นอยู่ครับ
สติยังไม่หลุดเลยครับแล้วก็ยังไม่ยุบไม่ย่นครับสู้ด้วยกลยุทธ์ครับอาวุธหลากหลาย นี่ครับบิดมาเหลี่ยมนี้แล้วออกแข้งซ้ายครับขวัญนิรันดร์แต่เพชรพลังชัยก็พยายามเนี่ยครับใช้ลูกขยันครับ เดินเข้าไปใส่เข้าไปแทงเข่าซ้ายครับแล้วก็โต้คืนมาตั้งกำแพงขวางเอาไว้เลยครับ เดินเข้าหาครับเพชรพลังชัย
ยังอยู่กันที่เวทีราชดำเนินกับศึกเพชรยินดีในช่วงที่ 2 ครับทางแพลตฟอร์มออนไลน์ครับแฟนเพจ Facebook มวยเด็ด789และ YouTube ชนะเพชรยินดี muaythai ขวัญนิรันดร์ดาบรันสารคามมุมแดงครับเพชรพลังชัยบางกอกอะไหล่ยนต์น้ำเงินยกที่ 4 เดินลุยต่อครับเพชรพลังชัย
พยายามมาใช้อาศัยลูกขยันเลยครับเดินเข้าไปครับเพชรพลังชัยครับ แต่ว่าเจาะเข้าไม่เข้าเท่านั้นเองครับ เข้าขวัญนิรันดร์แกโอ้โหหลากหลายดีเหลือเกินครับลุยต่อหมัดไม่มวยอะไรก็ขึ้นได้ครับ เจอซ้ายหน้าดักเข้าไปโต้คืนแข้งนำไปก่อนเป็นใบเบิกทางให้เพชรพลังชัยมีต่อยท้องลำตัวด้วยครับ
เดี๋ยวดูแล้วครับ
เด้ง
ลูกตื้อ ลูกดื้อลูกบ้าของเพชรพลังชัยครับ จะผ่านกำแพงของขวัญนิรันดร์ได้ไหมแหมพยายามจะดักแทงซ้ายครับเอาดูครับ เปิดเกมเดินรุกไล่เต็มสูบเต็มกำลังแล้วครับทางด้านของเพชรพลังชัยครับมีวงในแล้วครับที่จะมาท้าดวลกับทางด้านของขวัญนิรันดร์ขวัญนิรันดร์วงในก็ไม่ยอมเลยครับตั้งให้แน่นแล้วก็ล็อกไว้ครับรอกรรมการแยก
พยายามเดินทำก็จริงนะครับเพชรพลังชัยครับ แต่ยังดูว่า ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ครับ แทงเข่าขวาก็ เนี่ยครับตีไปอีกทีก็ยังไม่ดูไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ครับตอนนี้ครับ เจอขวัญนิรันดร์กระทุ้งแต่ละทีโต้คืนมาก็โอ้โหเอาแข้งซ้ายโต้คืนด้วยแข้ง เดินลุยต่อ
สังเกตดีๆครับเพชรพลังชัยนี่แก ชกไปบ่นไปแล้วครับคงจะพูดกับตัวเองแล้วครับ จังหวะเดินทำจังหวะออกอาวุธนะครับเสียบซ้ายไปอ้าวดูครับแม่กองเชียร์บนล็อกนี่เริ่มส่งเสียงเชียร์ทางด้านของเพชรพลังชัยครับเพราะว่าเดินไม่หยุดครับทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่ามันได้ใจแล้วครับได้ลูกขยันลูกเดินครับ ลุยเข้าไปต่อเพชรพลังชัยขณะที่ขวัญนิรันดร์นี่ครับไปเรื่อยๆตามเกมของเขาแล้วครับ มีจังหวะนี่ครับสับศอกซ้าย แทงขวา เพชรพลังชัยยังไงดีครับเสียบเข่าซ้ายขึ้นมาพยายามจะแหมหาจังหวะไล่แขนสอดแขนแต่ว่าขวัญนิรันดร์ครับล็อกไว้ได้แน่นเหลือบมองเวลาครับเหลืออีก1 นาที
เกมของขวัญนิรันดร์ไม่เปิดช่องไฟให้เพชรพลังชัยเลยครับ แต่ก็พยายามทำตลอดครับเพชรพลังชัยแทงซ้ายตีขวาขวัญนิรันดร์ก็ตีคืนครับขยันทำไม่ตกฟาก
อยากให้ดูความพยายามของเพชรพลังชัยครับ นี่ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีได้เลยครับ เขาไม่สนแล้วครับดูครับเดินเข้าไปโดนอะไรไม่รู้ครับหักกิ้งหักล้ม โดนศอกโดนแข้งโดนถีบแต่เขาก็พยายามจะหาจังหวะหาโอกาสตอบโต้แล้วก็ออกอาวุธโจมตีคู่ต่อสู้แล้วครับเพื่อพลิกโอกาสพลิกเกมพลิกสถานการณ์ให้ตัวเองต้องดูครับแม่ตราบใดที่ยังไม่ยอมก็มีโอกาสครับคุณเอก
เด้งเตะทีครับดอกสุดท้ายครับ ลุยต่อครับตื้อเท่านั้นครับตื้อเท่านั้นที่ครองโลก ตื้อเข้าไปดื้อเข้าไปเพชรพลังชัย
เริ่มจะยกขาไม่ขึ้นแล้วล่ะครับเดินเข้าไปนี่ต้องมีลูกนำหน่อยแล้วครับ แต่ว่าพอลูกนำไม่มีนี่ทำให้ทางด้านขวัญนิรันดร์นี่เลือกได้สบายแล้วครับหมดยกที่4เหลืออีก3นาทีพักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อ ชัยชนะในคู่รองนี้จะเป็นของใคร แต่ว่าโอกาสตอน นี้นะครับโอ้โหถีบยอดอกกระเด็นกิ้งโคโลล้มทั้งยืนเลยครับลี
เรียกว่าลูกถีบเนี่ยสร้างปัญหามาตั้งแต่ยกแรกๆนะครับโอ้ถีบเข้าไปนี่โดนทุกที ขยับเข้าหาต้องมีหมัดเป็นคำตอบสุดท้ายหรือเปล่านะครับตอนนี้นี่พยายามจะต่อยหมัดเอาแล้วครับเบียดเข้าไปก็โดนล็อกเอาไว้ก่อนเลยขวัญนิรันดร์ก็ชกละเอียดนะครับไม่ประมาทด้วยครับ
เพชรพลังชัยนี่ไม่ได้เดินที่ต้องการจะเอาชนะอย่างเดียวนะครับดูสีหน้าแววตานี่คือต้องการเอาคืนบ้างแล้วครับต้องการทำให้คู่ต่อสู้เจ็บบ้างแล้วครับแบบนี้ครับแพ้ชนะเขาไม่สนแล้วครับเดินลุยเข้าไปนี่เพื่อที่จะอัดเอาคืนแล้วครับดูครับ
หัวจิตหัวใจยังสู้นะครับแต่ว่าเรี่ยวแรงก็จะเหือดหายเหมือนกันเลยครับ เพชรพลังชัย
โอ้เดินเบียดเข้าไปนะครับพยายามจะต่อยท้องก็โดนลูกถีบ
โอ้โห
ทำลายจังหวะเบียดเข้าไปต่อยท้องก็โดนล็อกเอาไว้เลยไม่สนนะครับไม่ปล้ำด้วย
เอา
พยายามจะ ต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วตอนนี้เป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับทีมงานนี่ชูกำปั้นกันเลยที่มุมนี่บอกให้เดินต่อยหมัดเข้ามาก็โดนล็อกเอาไว้เผาเวลาไปเรื่อยนะครับโอ้ วันนี้ถือว่าชกละเอียดแล้วก็ครบเครื่องจริงๆขวัญนิรันดร์
สิ่งที่เพชรพลังชัยทำให้เห็นตลอดทั้งเกมการชกครับ คือนี่แหละครับไม่สนอะไรทั้งสิ้นครับเดินหน้าลุยอย่างเดียวครับ ซ้อมอะไรมามีอาวุธอะไรมาก็เอาออกมาสู้ครับออกมาแก้เกมแก้สถานการณ์ณตรงนี้แหละครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นครับความรวดเร็วการเก็บการอาวุธเนี่ยครับโอ้โหถีบยอดอก มอนยันหลักลุงลี
เรียกว่า2 ครั้งแล้วนะครับยกนี้โดนเข้าไป ไม่มีการปัดไม่มีลูกปัดเลยนะครับแก้ไม่ตกนะครับลูกถีบของขวัญนิรันดร์เขี่ยขา ล็อกเข้าในก็ล็อกเอาไว้ดูว่าจะคุมเกมดูจะมั่นอกมั่นใจแล้วครับขวัญนิรันดร์แต่เพชรพลังชัยนี่ไม่มั่นใจด้วยนะครับก็เดินเบียดเข้าหาตลอด เก่งกำปั้นแน่นนะครับขอหมัดเดียวดูครับจังหวะโอ้ยจิ้มท้องเอา
โอ้ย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 
ทำท่าจะสะดุ้งเหมือนกันโอ้โห จะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าครับ
ใครที่ เขาเรียกว่าร่วมขบวนไปกับเพชรพลังชัยก็เชื่อเหลือเกินว่าไม่เสียใจแล้วก็ไม่ผิดหวังแล้วครับ เพราะว่าสิ่งที่เพชรพลังชัยแสดงให้เห็นนั่นคือหัวจิตหัวใจที่สู้ดีเหลือเกินครับลุงลี ครับเดินเข้าไปโดนเยอะครับแต่เขายังไม่หยุดเดินครับ
เรียกว่าชกถูกตลาดนะครับแพ้ชนะนั้นถือว่าเป็นเกมกีฬาแต่ว่าถ้าชกแบบนี้นี่รายการก็จะขึ้นต่อเนื่องนะครับไม่เอาเปรียบแฟนมวยนะครับ พอบอกว่าไม่เอาเปรียบแฟนมวยนี่แตะนวมสารภาพไปเลยครับ
ต้องยอมแล้วบางลีเหลือแค่20 วินาทีครับ
ก็พยายามจะเร่งแล้วนะครับว่าทำหน้าที่ได้อย่างสมศักดิ์ศรีแล้ว ตั้งแต่ยกต้นๆก็พยายามจะเดินจะเบียดตลอดเพราะรูปร่างนั้นเสียเปรียบด้วยแต่ว่าเข้าไปแล้วนี่ทำอะไรได้ ไม่เป็นชิ้นเป็นอันมาโดนลูกถีบทำลายจังหวะไว้ครับ ครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมการรวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้ขวัญนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับโอ้ไฟนี้ถือว่าโช